ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ให้บริการตรวจเช็คให้มีความพร้อมก่อนเดินทาง เพื่อลด ปัจจัย การเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สถาบัน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน
ประชาชนทุกคนได้เข้าถึง บริการด้านแรงงานจากรัฐบาลของกระทรวงแรงงาน สร้างความเท่าเทียมและลดความเหลื่อมล้ำในสังคม สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงแรงงาน หลักประกันทางสังคมเด่น เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง อันจะเป็นการวางรากฐานความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตแก่พี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ขอขอบพระคุณนะคะ ขออนุญาตท่านรัฐมนตรียังให้เกียรติอยู่ด้านบนเวที
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่คือพิธีเปิดงานแถลงข่าวของขวัญปีใหม่กระทรวงแรงงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะวันนี้
ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป รวม เก้า วัน ให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ช่วงก่อนเดินทาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สถานที่ดำเนินการที่สถาบันและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ช่วงเทศกาลปีใหม่ ในวาระ ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ได้เตรียมของขวัญปีใหม่ ที่จะมอบให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ รวมทั้งพี่น้องแรงงานไทยที่ทำงานในต่างประเทศ ในหัวข้อ มอบให้ด้วยรัก เพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน เจ็ด รายการ มูลค่า มากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อเป็นกำลังใจแก่พี่น้องแรงงานทุกคนดังนี้ รายการที่หนึ่ง มอบ แหล่งเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพวงเงินกู้ ห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือน โดยกรมการจัดหางาน ให้กู้กองทุนสำหรับผู้รับงานไปทำที่บ้าน อาชีพอิสระ เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาส ในการประกอบอาชีพแก่ ผู้รับงานไปทำที่บ้าน อาชีพอิสระ โดยโดยรายได้ บุคคลยื่นคำ โดยรายบุคคลยื่นคำขอกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท รายกลุ่มบุคคลกู้ไม่เกิน สามแสน บาท ระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทำสัญญาให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรอบ วงเงินมูลค่า ห้าล้านบาท ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยหรือเว็บไซต์ กรมการจัดหางาน รายการที่สอง มอบบริการล้างแอร์ฟรีบ้านละหนึ่งเครื่อง จำนวน หนึ่งหมื่น ครัวเรือนโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน บริการล้างเครื่องปรับอากาศฟรีแก่ประชาชนทั่วประเทศ ที่มีบ้านพักอาศัยไม่เกินสองชั้น บ้านละหนึ่งเครื่อง โดยจองสิทธิ์ผ่าน คิว อาร์ Code จำนวนจำกัดเพียง หนึ่งหมื่น ครัวเรือน รวมมูลค่า ห้าล้านบาท ลงทะเบียนก่อนมี สิทธิ์ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สอบถามเพิ่มเติม ได้ที่สถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานทุกแห่งทั่วประเทศ หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสาม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ทุกท่านจับตาดูให้ดี จะมาทางไหนอย่างไรนะคะ มาแล้วค่ะ อยู่ข้างหลังพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ Amazing Thailand มากนี่คือการแสดงถึง การพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี่คือโดรนโดยคนไทยค่ะ ตอนแรกจะให้ท่านรัฐมนตรีรับเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีทีมช่างนะคะ เมโมขอเสียงปรบมือค่ะ สุดยอด มาโดยโดรนนะคะ และขณะนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะเป็นผู้นำทัพพวกเรานะคะในการปล่อยขบวนฟรีจะไม่ขับเกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะวันนี้เริ่มแล้ววันแรกพร้อมแล้วนะคะท่านขา หันด้านกลับด้านและเสียบพวงมาลัย ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัย เสียบลงไปเลยค่ะ นี่ ขอเสียงปรบมือขับหน่อยค่ะท่านขับกันนิดนึงค่ะนี่ สุดยอดค่ะนี่คือการนำทัพของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะในปี หกแปด ไปด้วยกันค่ะ ให้แรงงานไทยก้าวไปข้างหน้า ด้วยความปลอดภัยและมั่นคงค่ะ ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะวันนี้มีแต่ความสุขจากกระทรวงแรงงานค่ะปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่ให้ประชาชนรวมไปถึงผู้ใช้แรงงานเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเทศกาลปีใหม่ตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรีล้างแอร์ต้องขับฟรี